ปากตลาดมาแล้ว
ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงสุดท้ายของรายการช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมหิ่งห้อย
ที่ไหนจ๊ะ
ไม่ใช่อัมพวา
เอานี่ไงกำลังจะทาย
ไม่ใช่อัมพวานะฮะที่ไหนอ่ะให้ทาย
ชุมพร
no
เฮ้ยเราเคยไปดูที่ปากน้ำชุมพรก็สวยนะ
แต่ที่นี่เกิดขึ้นที่บ้านรักไทยหมู่ 7 ตำบลชมพูอำเภอตำบลเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะฮะอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
เหรอ มีหิ่งห้อย
มีหิ่งห้อยเป็นปรากฏการณ์หิ่งห้อยนับแสนแสนตัว
อุ้ย
บินว่อนเต็มสวนยางพาราของชาวบ้านรักไทย
ไอ้แล้วมันตัวอะไรอ่ะ
แล้วมันจะระยิบระยับวิบวับสวยงามมากพ่อจอย
เฮ้ยหิ่งห้อยหน้าตาแบบนี้เหรอ
แต่
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็น
เราเอาความสวยงามมันดีกว่าไหม
ดูตูดมันนี่มันจะมีไฟ
เอาความสวย ก็มันจะมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งก็จอยจนถึงประมาณสัก4 ทุ่มจะมีหิ่งห้อยขนาดเล็กจำนวนมากบินเต็มพื้นที่สวนยางพารานะฮะซึ่งทางด้านของอบต.ที่นี่เขาบอกว่าปกติแล้วที่บ้านรักไทยในช่วงของหน้าฝนเนี่ยมันก็จะมีหิ่งห้อยออกมาบินตามปกติแหละแต่ว่าปีนี้มันมาบินมากเป็นพิเศษสักหน่อยนึงปีที่แล้วชาวบ้านบอกว่ารวมตัวกันไม่ทัน
เออ ขนลุก อ๋อ เออ อ๋อ
ปีนี้รู้แล้วล่ะว่ามันจะต้องมีอีกและมีเยอะใช่ไหม
มาแล้วหิ่งห้อยมาแล้วเออ
ก็เลยมีการรวมตัวกัน4ชุมชนในเขตตำบลชมพูคือบ้านซำต้องบ้านรักไทยบ้านเผ่าไทยและก็บ้านร่วมก้าว
อ๋อ
รวมกลุ่มกันทำมัคคุเทศก์ท้องถิ่นชุมชนรักไทย
ค่ะ
ก็คือนักท่องเที่ยวถ้าอยากไปโทรมาหาเขาได้เลยแล้วเขาจะพาคุณไปชมตั้งแต่1
เค้ก
ทุ่มถึง4 ทุ่ม
ไม่ได้มีตัวสองตัวนะเป็นแสนๆนี่อาจารย์จากภาควิชากีฏวิทยามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กีฏวิทยาเนี่ยก็จะศึกษาพวกแมลงอะไรอย่างนี้นะอาจารย์ดร.อัญชนาท่านเจริญขึ้นไปทำวิจัยเลยนะเค้ก
เป็นแสนแสนตัวนะฮะ ครับ ว่า
ก็บอกว่าหิ่งห้อยที่บ้านรักไทยเนี่ยเป็นตัวเล็กๆมีมากกว่า6สายพันธุ์แต่ไอ้ที่เราถ่ายออกมาแล้วดูตัวใหญ่เนี่ยเราใช้กล้องขยาย แล้วไม่ได้กลัว <laughs> ตัวใหญ่อย่างนี้ของจริงมันก็จี๊ดหนึ่งแทบจะมองไม่เห็น แล้วก็บอกว่าถ้าใครอยากไปนะจ๊ะไปได้เลยนะจ๊ะ
ไปได้เลยนะฮะมันจะมีตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้นะฮะช่วงหน้าฝนติดต่อล่วงหน้าได้ที่มัคคุเทศก์ท้องถิ่นชุมชนรักไทยหมายเลขนะฮะ 0862103315 หรือว่า 0872031608
แล้วไม่ได้แบบเหมือนที่เราเคยเห็นคืออยู่ต้นไม้เดียวเยอะๆมันจะเป็นพันไร่เลยเค้ก
มันอยู่ในบริเวณสวนยางพาราป่ะ
เขาบอกว่าด้วยสภาพที่เหมาะสมใบไม้มันทับถมอะไรเงี้ยมันก็ออกลูกได้มันก็โตได้แล้วทีนี้มันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆๆๆเพราะว่าเขาปลูกยางพาราเป็นพันๆไร่แถวเนี้ย
เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากไปชมก็โทรไปได้เขาจะได้พาคุณไปแต่ว่ามีข้อแม้นะฮะคุณไปชมเนี่ยมันจะมีกฎสำหรับนักท่องเที่ยวคือต้องไปชมแบบในคืนเดือนแรมนะฮะไม่ฉายไฟไม่ถ่ายภาพโดยใช้แฟลชไม่ก่อกวนหิ่งห้อยไม่สูบบุหรี่ไม่ส่งเสียงดัง
ส่วน ใช่เพราะว่ามันจะตาย ส่วนไอ้ตัวที่เขาจับได้เมื่อกี้เขาเรียกว่าหิ่งห้อยช้าง หิ่งห้อยช้างตัวใหญ่2 นิ้ว
ครับ
อันนี้อาจารย์บอกมานะคะก็ไปดูกันได้บ้านรักไทยพิษณุโลก
ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
แต่วันนี้ให้เค้กแกะสร้อยต่อไปก่อนนะคะ
ใกล้สำเร็จแล้วฮะคุณผู้ชมแจกคุณผู้ชมอย่างแน่นอนแล้วก็อย่าลืมนะฮะติดตามรายการเพื่อนบ้านของเราด้วยข่าวค้นรับอรุณถัดไปจากนี้วันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ